โอ้มันแหกขบวนมาแล้ว
อุ้ย
กูเดินบ่ได้เด้กูเดินบ่ได้
แม่งหน้าคอร์สแม่งโคตรเป็นตาย้านเลย
กูก็เดินบ่ได้คือกันว่างั้นนี่ เอาละครับตอนนี้เราไปเจอกับวิลล่า
แม่งอู้ไอ้สัตว์แม่งกูเบิ่งโลหน้าคอร์สแม่งเป็นตาย้านอีหลีว่ะ
กูสิเอ๊ะยังไงกูจังสู้กับวีล่าได้ดิ
มึงต้อง
เฮ้ย แก๊กมึงอย่าแย่งคลิปกูนะแก๊ก
แกกลาดขีมันแกก
เฮ้ย
อย่ามันเกิน
โอเค
บ่ต้องเคลียร์บ่ต้องเคลียร์คลิปบ่ต้องเคลียร์คลิป
มึงโทรศัพท์
นี่มา
รับอยู่รับอยู่
กูแม่งบ่กลับหน้าจอให้กู
รับอยู่ไอ้ในป่า
ดึงโดนในมีห้าเลยบอกเลย ใหญ่ Keera ไปซอยเหรอ
ก็เฮ็ดแหมเล่นบอลบ่มีไผตีว่ะ
Keera บ่แรง ซอยได้บ่วันนี้
เล่นบนบ่มีไผ
เฮ้ยเตะได้ริม
อุ้ย
อยู่เว้ย
เชด
เปิดมาได้
เย็ดแบบเอา
บาติขากูแล้วบาติขากูแล้ว
บักเบสตายเด้
บ่ตาย ถ้ากูตายแบบถ้าบอกเลยถ้ากูตายนะพวกมึงตายกันหมด <laughs> เหี้ยโคตรขิง
เบสช่วยกูแหน่ได้บ่
กูงงกับอันที่สุด ป้อมเลยนี่คลิปเขาไปก่อนป้อม
เจดอนหน้าคอร์สแม่งโคตร
นั่นแหละ
แล้วตีกู
โหดเลยว่ะ
ที่มันมีทอนด้วยเหรอ
ออกมา ออกไปป้อมแล้ว เด้อ
หน้าคอร์สเฮาแม่งยังตึงเลย
เฮ้ยหน้าคอนเฮาโหอย่าไปวัดกันแค่โล่ แต่มันจะฆ่ากูแล้วเนี่ย มันต้องการโล่
อีบัตนี่แหละ
บัตเตอร์ฟลายก็ดิ
กูว่าไปเอาอันบัก
แม่งมึงช่วยกูก่อนเนี่ยมึงช่วยกูก่อน
ผมฟ้าก่อนดิ กูสิเอาบักผมฟ้าก่อนนี่
ได้มา
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้หนีว่ะ
เปิดอันตีไปแล้วครับจังหวะนี้เหมือนจะไปช่วยครับแต่ไม่ไปครับ
โอ้
นี่มันอะไรกันครับผม
โอ้
เหมือนจะไปช่วยครับ
รีปอ
มา
แต่
อานนท์
จากตัววะ
ไม่ไป
จังหวะนี้
กูอยากรู้ว่ามันแห่ขบวนกันมายังวะ
มันมาขามึงไง อุ้ยเหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
มัน
โดนโดน
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
ตลกแต่มืออื่น
เป็นไงล่ะเบสเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเจ้อขบวนไป
โอ ย พ่อมึงตาย
ความรู้สึกตอนที่เจอนี้เลย
ความรู้สึกโคตรเหี้ย
ยังไงล่ะมึง
เฮ้ยบักได้ได้ยินเสียงกูเป็นขาด
เอ้ย ความรู้สึกโคตรเหี้ยเลยมึง ดิวตีปั๊มล่างดิวตีปั๊มล่างไอ้ดิวตีปั๊มล่างดิ
กูกันบ่ได้ล่ะไอ้เหี้ย แม่งมีฮอดบัตรมี
เลย
ไอ้ดิวตีปั๊มล่างมีทุกอย่างยกเว้นตัวที่มึงสู้ได้
ฮอดอันนี้ ใช่กูช่วยไม่ได้จักกะตัว
มึงเวลาบัฟไปก่อนเอ้ยอย่าบัฟ
เมื่อเราป้อมบนเฮาก็ต้องเอาป้อมล่างมัน
ไม่เป็นไร เราได้ป้อมล่างสองป้อม
ไปมันไปมัน เอาอยู่เอาอยู่ เฮ้ยมันแห่มาแล้วเว้ยมันแห่ขบวนมาแล้ว
มันแห่ขบวนมาเขาก็หนีเดียว มันเอากลางดิมันเอากลาง
เฮ้ยกวน บางคนก็ออกเลยนะ
มันออกเบิร์ดสุโตหรือเปล่าวะ
กลัวบ่แม่นดอก
มันออกหมดทุกตัวหรือเปล่าวะ
มันจะเอาผม
ไม่เป็นไรนายคือแท้งเพื่อนนายต้องเสียสละเพื่อทีมนะ
โอ้ยยืน
お前はもう死んでいる。何？
เบิ่งเร็ว สวยเก็บเบิร์ด เก็บเบิร์ด
เอาเยียท่อนเยียท่อนไอเยียท่อนไอเยียท่อนไอเยียท่อน
อะไรบอกกูตีป้อมกูต้องตีละให้รอด ทอนจักบาท
เอ้ยเกือบตายเบิดตลาดเฮ็ดว่าเขาถือจังหวะกันจังสั่นละบอกแล้ว ทำได้ดีมากแก๊กนายคือฮีโร่
ก๊อบก๊อบลาเกิดมาเพื่อตายเว้ย
แอน
ขอละกันนะ กันนะ
ดึงได้ดึงได้ดึงได้ผมดึงได้
ขอละกันนะขอละกันนะ กูตายไม่เป็นไรครับเสียสละเพื่อทีม
โอ้มันแหกบงแล้ว
อุ้ย
ไอแอมเดอะหัวควาย แกกบังหันมึงเห็นกูบ่แกก
กูเห็น
เห็นครับเห็น
คือ
มาเขาตึง
อันท่อนคู่ส่งมาตายเลย
เชฟอนาคตยังเอาอ่ะเฮ้ยเย็ดเข้โคตรโหด
ไอ้
เราจะมาเดินมุกตัว
ท่อนคู่ไม่ได้ใส่วะเฮ้ยท่อนคู่ไม่ได้ใส่วะ
แม่งยืนซื้อแม่งลอยมา
ดึงมาดิก๊อบ
แม่งลอยมาแล้วแม่งกระตายมันดีคากูเลยนี่
ไม่
ต่อย
เอาบ่มีไผเอาป้อมช่วยอ้ายตินี่
2-1บ่ถือว่าลูก
เอาเลยเอาเดียว
กูตาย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 เออ โอ้ย
แหม
ท่อนมันเฮ็ดหยังบ่เป็นขามันเลยขามันเลย
เอามาเน่าแก๊ก
เอาเร็วเลย
แก๊ก
ดึงดึงดูดดูด
ดูดูมี่ดูดูมี่
ไอ้เหี้ยรัดกู
เอาตัวที่ร้าน
ไปละ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ลาด
ตัวที่ครับตัวที่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้เกมแบบห้างวะ
เราให้อภัยกันได้เราให้อภัยกันได้บอกไม่ห่างไม่ห่าง
ท่อนมันเฮ็ดหยังบ่เป็น
ถอดเลนบ่เป็น
ทอน5 บาท
ดึงบัตรมาดิ อุ้ยอย่าดึงโดนอีกเฮ้ยอย่าแกไปฝึกมาของแท้ปะ ไปละ อยู่
โอ้ทีมผม
โอ้กูแม่งกะ
บ่ได้ทีมก็เอินว่าถอยกลับมาตั้งหลัก
ร้อนมาร้อนมาภูมิมรณะ
ผมหมดแล้วนะเฮ้านี่ตาย <laughs> อุ้ยดึงอะไรวะ
เปิดไซโลไซโลไซโลให้แล้ว
อุ้ยเหี้ยโคตรสวยโคตรสวยทุกคนทำดีมากครับทุกคนทำดี เหี้ยโคตรสวยถอยถอยถอยบัตรมา
ผมมากมาก นั่น ตายเบิด
ป้อมตีกูตายอีกแล้ว
มึงนี่มันโง่จริง
สวยสวย
เอา พูดเลยว่าซอยผม
ต่ออยู่ต่ออยู่
เอา
เบิดปีครับเบิดปีครับ
ไม่หมด กูจะรอดอะไรอี
แตก
แทงจ้า
เลยมึง
เว้ย ท่อนิดยังบ่เป็น
ถอย
มันกลัวอีหลี
ไป
ตายปึ๊ดแถวนั้นตาย
ท่อนิดยังบ่เป็น
หาลุมหนึ่งสุดยอดไปเลยเพื่อนเอ้ย
หลุมยังกูบ่
ก็ต้องเดินเป็น
หลุมแคหลี่ แมนถ้าต้องเล่น
ให้ตายเถอะ
เราต้องเล่นเป็นกลุ่มนะครับทุกคน
หน้ากูเลย
เอ้ยมึงได้ยินเสียงกูกระตุกกระตุกบ่
บ่
เบสดันไปเลยเบสดันไปเลย
ดันบ่ได
แม่นแต่ว่ากูได้ยิน
้
โค้ง
ถอยถอย
ไอ้ดี
ลิโป้ ลิโป้กูรอดบ่นั่น มันมาแล้วไอเบส
ถึงเวลา โหลเบสถึงเวลาฮีโร่
ไอเบสมาแล้ว
ไปแล้วกูไปแล้ว
ลิโป้หัวขั้วเองหล่อมาหาแมงว่ะ กูไปละ <laughs> กูมีอันตีเว้ยอันตีกูทะลุกำแพง
ปกติ
เฮ้ย
มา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 ปอบดึงมันมา
ตัวเดียวหรอมาเบิดทุกคนเลยเบส
โคตรเหี้ยลิโป้แม่ง ดึงท่อนมาดิ <laughs> ดึงท่อนมาท่อนเลนบ่เป็นตอนนี้
ดึงท่อนมาก็ได้
ขามันตายโลด
ไปเด้อ
กูลาดบ่ทัน
ได้สอง
สวย
พ่อนเล่นบ่เป็นแม่นบ่
แมน
โอ๊ยหน้าควอดก็เล่นบ่เป็น
<laughs> โคตรเหี้ย
เอ้ยสัตว์บอกกูเปิดให้แม่งแต่บ่มีไผตามโหดจัด
เอ้ยแต่ทีมเฮามีสายดันนี่เฮา
แม่น
<laughs> ทีมเรามีสายดัน
เทพเจ้า
ดันมาดันดองตีหนึ่งตีสองปลุกน้องมาดันเอ๊ะเอ๊ะ
เอามัน
มึงไปรัด บับก็ทำไม
มาดันฟังนี่ผิด
ดึงโดนไหมไม
เฮ้ย่อีกนิดเดียว
อีกนิดเดียว เฉียดกระดูกแต่ไม่ถูกเนื้อ
กูพุ่งผิดทาง กูพุ่งผิดทาง
เอาละครับ
มาเอา
แม่งแต่กูได้ยินเสียงพวกซูแม่งกระตุก
มาเอาล่างแล้ว
เดี๋ยวมึงล่อมาทำไม
ผมหลอนมาแล้ว
แล้วมันก็แย่งเข้าตะบัน
ดีนะกูยังได้อยู่ <laughs> สุดยอดไปเลยครับแก๊กคุณทำได้ดี
จอดนี้จอดนี้จอดนี้
แตกเลยบ่แตกเลย
น้ำมันน้ำมันมากกูเปิดให้
เฮ้ยนาคอสเราพริ้วนาคอสเราผิวตายไม่ตายเฮีย ส่งฮอนเกิดโดนฮอนคูแล้ว
เขาเอิ้น คอสโนคอสโนพิว
นาคอสเป็นตะคริวนะเจ๊
<laughs>
มาดิเฮ้ย มาตอนดึงงั้น
เบสมึงรู้จักโนคอสโนพิวบ่เวท
ไม่
โนที่แปลว่าไม่
เอ้ย
มา
บัดมาบัดมาบัดมาบัดโดดใส่กู
บัตรมึงมาโจยไผบัตร
แล้วก็
แล้วก็ตาย
กูบอกเลยว่ามึงมาโจยผิดโตแล้วครับ
อุ้ยเชี่ยเกือบบัดตายเอ้ย number one ในวงการ
อุ้ย
บัดตาย
โอเคไปกันป้อมแล้ว
กูอยู่เลย
อีเกือบ
เลย
ตาย <laughs>
มาดิ
พูดเดียวตายไม่ต้องพูด
number one ในวงการ
เฮ้ยมึงมาดิเฮ้ย
มัน
มึงมาวันฉัดกับกูดิ
หมูมันกำลังมา
กูไปละ แน่ทำท่าถอยโอ้ไล่ตัวกันไป
เบสไปบอกแค่นี้ว่านี่เบสอุ้ยตายแล้วเบส
ไปแล้ว
ได้เบิร์ดได้เบิร์ดได้เบิร์ด
เข้านี่เบิร์ด
ได้เบิด
number one
โอ้ไอสัตว์ไล่กูบาดเดียวอ่ะ
ตายโง่
กูไปละจ้า
แจ็คมึงทำดีมากเลยแจ็ค
ไว้
ไอ้เหี้ยนี่หนีกู
กูตี
ไอ้เหี้ยไม่โคตรแรง
ตี
ควย มึงแรงจังวะ สวยสวย ทำไม
ผมแตก
โอ้โหกูไปเลยเด้อ
ดูสวน
กูรอดกูรอดกูรอด
กูไปเลยเด้อ
กูไม่รอดละ
อันตีนี้
ไม่ได้แดกหรอกไอ้ควายเอ้ยไอ้โง่
บักดิวตาย
เบสกูโคตรเนียนเลยว่ะที่ลา
อันตีมีแล้วนี้
หรอ
อู้หู
วางบลอดบาดกับ
เออมึงบ่รอดหรอกดิวเชื่อกู
กูไปละ
บนวิลาได้บ่
ชีวิตนาทางไอ้บอลอ
ได้ มันอะไรเฮ้า
เบนไม่ต้องผมเนี่ย
มา เลือดไม่เต็มนะเจ๊
บอ
ทออีเมีย
อันนี้
แทงให้กูด้วย
เพิ่นให้มา
โอเค
เจ๊แม่งแรงจังวะ
คุณ
อุ้ย
Keera
วีล่า
หน้าคอดเอาอยู่วะ
ลุมแม่งเลย
ปัก ปัก
ลุมแม่งเลยนั่นแหละครับทุกคน
หาย
Surprise, motherfucker.
หาย
ไอ้เหี้ยแม่งโคตรแรงมันบ่แรงดอกแม่งโคตรโดน
โกรธแม่น
เบส กูเจอกับบ้าน
กูตายกูตายกูตาย
ดูสวยดูสวย
ดูสวยดูสวยดูสวย
ใส่ลงไว้แล้ว
ลาวิวลาวิว
ดูสวยโอ้โหเรียบร้อยครับ
ลาวิวตายเกิด
ตายเกิดแล้วไงอ่ะตายเกิดแล้วไงอยากตายจริงๆเปล่าไอ้น้อง
ตายเกิดแล้วก็ตายซ้ำอีก
ทุกคนครับถอยก่อนทุกคนถอยก่อนครับ
อุ้ยกูไปแล้วเด้อ
กูเกลียดที่ลาว่ะ
ไม่แพ้เราจะไม่แพ้
เฮ้ยกูต้องเอาดูดเลือดกับดูดเลือดมาแล้ว
บัตร
โอ้โหกูรอดได้ไงเนี่ย <laughs> ไอสัตว์กูตอบแชทแป๊บเดียวเอง
แทงปอบให้
เอามันนี่เอามันนี่นะ
แลนไปตี
โทรศัพท์กระตุกจิบหายตอนนี้
ตายแล้วตายไหมบ่ได้บ่
บัตรบัตรบัตร
เชื่อกูไหม ไอ้เชี่ยบัสมึงไม่รอด
มาทีละบัตร
อุ้ยแบบแห้ง
บาเบตตี้เลยเหี้ย
แล้วไงอะ แล้วไงหรอ
แล้วไงล่ะซ้ำศพเลยซ้ำศพเลยซ้ำศพ
คือปอม ปอม ปอมปะ
ซ้ำศพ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 
ไอ้เหี้ยกระตุกที่หายจบดิรีบจบดิกระตุกมาก
มันตีกูบ่เข้าแท้
อ๋อ
お前はもう死んでいる。何？
บัตรตายเกิด บัตรตายเกิดสวยสวยสวย
ปับ เกิดมา
Surprise, motherfucker.
โคตรสวย
แม่งมึงก็ให้กูแทงตีบักคุ้ยเอ้ย
โคตรดี ไปแก๊ก จัดแม่งเลย
ไปปะ
กูตายเลยนี่
จัดแม่งเลยตายแล้วไงหรอ
โอ้ทีมผมโว้ย
ก็ตั้งรักก่อน กำลังทำบ้านตั้งรักก่อน วัยรุ่นสร้างตัว
แม่งบอกว่าสตอรี่250อัน
มาแล้วมาแล้ว
วัยรุ่นสร้างตัว
สตอรี่กูแม่ง250อัน
ช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย ไอ้เหี้ยไอ้เตะไอ้เตะเอ้ยเหี้ย solo queue ตาย
ยัง
นาคอสนาคอสนาคอสโอเคเราชนะ
เฮ้ยสัตว์กูแรงกว่าเฮ้ย
ปัง มึงยังโบสนาอีกวะไอ้เหี้ย
ให้พี่จะเป็นฮีโร่เลือดปลอมไม่ขึ้นแล้วเร็วๆ
มา เราจะ
กูเองกูเอง
กูเอง
แต่กูนี่บ่ได้แดกกู
ไปกัน3 คนนี่แหละมา
แย่งกันเป็นฮีโร่
ไปกัน3 คนนี่
เฮ้ยแกดึงดูด ไป
แสงเอาไหม
ไปแล้ว
ฮีโร่
แตก
ฮีโร่
เอ้ย
ได้เวลาฮีโร่
จบ
สวย ได้เวลาฮีโร่
นางสิพิมพ์ได้สัตว์
ああ、ああ、ああ、セックスやりたいな。